คุณผู้ชมครับสรุปแล้วบักรณชิตซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาทุนเรียนฟรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับที่มันไปใส่ชุดทหารแล้วมันก็มาต่อสู้กับทหารไทยพร้อมกับด้อยค่าการศึกษาไทย หรือมันจะเป็นสายลับของประเทศไทยกันแน่ครับโอ้ผมนี่หัวจะปวดเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ย Army Military Force เขาเอาภาพของไอ้รณชิตเนี่ยนะครับที่มัน ถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็โพสต์ลง Facebook ของตนเองแถมเปิดเป็นสาธารณะอีกต่างหากนะครับจริงๆมันน่าจะเปิดเป็นถ้ามันเปิดเป็นสาธารณะก็คือทางฝั่งไทยจะได้เห็นนะครับแล้วแต่ละรูปภาพที่มันถ่ายเนี่ยสามารถระบุพิกัดของฐานที่ตั้งทหารเขมรได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม มีความเป็นไปได้แล้วนะครับว่าไอ้หมอนี่น่าจะเป็นสายลับของประเทศไทยหรือไม่นะครับเป็น ผู้หมวดพิเศษหรือเปล่านะเป็นสายลับนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดพิกัดฐานทหารเขมร รณชิตศิษย์เก่าม.อีสานใต้ปากแจ๋วดูถูกการศึกษาไทยซึ่งรูปถ่ายของรณชิตแต่ละรูปนั้นเท่าที่สังเกตมันจะแบกเสบียงอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆขึ้นไปยังฐานอาทิตย์ละ3วันโดยใช้บันไดไม้มากกว่า 1,780 ขั้นจากฝั่งหมู่บ้าน ตึกทลาที่ตำบลโกนกริวอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยของฐานนะครับระบุพิกัดเนี่ยเป็นตัวเลขอย่างชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมครับมันโง่มันซื่อบื้อหรือมันเป็นสายลับกันแน่นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าคนที่ได้ประโยชน์ จากการถ่ายรูปแล้วก็ระบุพิกัดของไอ้รณชิตเนี่ยนะครับก็คือประเทศไทยของเราเพราะมันเปิดเป็นสาธารณะทหารไทยระบุพิกัดเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับรอบหน้าก็บันทึกข้อมูลเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยถ้ามีความจำเป็นต้องวางไข่กันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาพิกัดนะครับเพราะว่ารณชิตนั้นเป็นสายลับได้ระบุพิกัดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเยี่ยมมากนะครับคุณผู้ชมครับช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยว่าไอ้รณชิตเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นสายลับของทางการประเทศไทยเพราะมันมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนานถึง2ปีมันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละนะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ
เลยนะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้99 บาท100 กรัมนะจากนครชัยศรีนะฮะจากชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกรอบมากนะ กรอบมากชุดละอันนี้ชุดละ99ชุดละ99นะถ้าสั่งพร้อมกันมันก็ค่าส่งก็จะถูกนะ อันนี้กรอบอันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นหมูทุบอันนี้จะเป็นหมูแผ่นภูมิปัญญาคนไทยหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ย นะนครชัยศรี